เรียนผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เข้าร่วมการสัมมนาทุกท่านค่ะ
ในการนำเสนอหัวข้อวิจัยในครั้งนี้นะคะ คือโนราในฐานะ Soft Power การเผยแพร่วัฒนธรรมร่วมสมัยค่ะ
โนราเป็นพิธีกรรมและศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่ผูกพันกับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของผู้คนในภาคใต้ของประเทศไทยค่ะ มีเอกลักษณ์เด่นในการร้องและการร่ายรำเฉพาะถิ่นค่ะ โดยโนราเนี่ยก็จะได้รับการสืบทอดมาจากความเชื่อ และพิธีกรรมบูชาครูและบรรพบุรุษค่ะ ทั้งยังมีคุณค่าทางทุนวัฒนธรรม ที่จะสามารถต่อยอดในเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยูเนสโกนะคะ ได้ประกาศขึ้นทะเบียนโนรา เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของโนราในฐานะศิลปะวัฒนธรรมที่มีคุณค่าระดับโลกค่ะ โดยการนำองค์ประกอบของการแสดงโนราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกาย ท่ารำ เครื่องดนตรี หรือเรื่องราวโนรานะคะ มาช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับศิลปะการแสดงดั้งเดิมค่ะ และนำไปสู่การเผยแพร่วัฒนธรรมในระดับสากลนั่นเองค่ะ ประเทศไทยมีการศึกษาภูมิปัญญาในฐานะทุนทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์หลากหลายงานค่ะ อย่างเช่น งานวิจัยของกรชนกสนิทวงศ์ค่ะ ได้ศึกษาทุนทางวัฒนธรรมของชุมชนค่ะ และงานวิจัยของอัชราธราพรค่ะ ได้ศึกษาแนวคิดและกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกค่ะ โดยใช้ทุนทางวัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะสำหรับงานวิจัยของปานฉัตรอินคงนะคะ ได้ศึกษาการแต่งกายของชนเผ่าเย้าค่ะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ และสำหรับแนวคิดเรื่อง Soft Power นะคะ ซึ่งริเริ่มโดยโจเซฟไนให้ความหมายว่าอำนาจในการโน้มน้าวและสร้างความดึงดูดใจต่อผู้อื่น และผลจากการใช้ Soft Power นะคะ จะต้องเกิดจากการดึงดูดใจที่ชักจูงให้คล้อยตาม โดยปราศจากการคุกคาม ผ่านเครื่องมือทางวัฒนธรรม ค่านิยม ได้รับความนิยมในระดับโลก และเป็นที่ยอมรับในเชิงยุทธศาสตร์ทางวัฒนธรรมของหลายประเทศค่ะ รวมถึงประเทศไทย ซึ่งมีนโยบายส่งเสริม Soft Power เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ โนรานะคะ จึงสามารถเป็น Soft Power ที่ทรงพลังของประเทศไทยค่ะ สามารถปรับให้เข้ากับบริบทสมัยใหม่ และเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ระดับสากลได้อย่างเหมาะสม อย่างไรก็ตาม การดัดแปลงโนราจะต้องทำอย่างระมัดระวัง และยังคงรักษาแก่นแท้ทางวัฒนธรรม เพื่อหลีกเลี่ยงการทำลายคุณค่าของวัฒนธรรมที่สืบมาแต่โบราณค่ะ บทความวิจัยเรื่องโนราในฐานะ Soft Power การเผยแพร่วัฒนธรรมร่วมสมัย จึงมีความสำคัญต่อการศึกษาแนวทางการดัดแปลงศิลปะโนราให้สอดคล้องกับความต้องการของสังคมสมัยใหม่ค่ะ และเป็นสื่อที่แสดงให้เห็นถึงการดัดแปลง เพื่อที่จะยกระดับศิลปะการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้ ที่ทำให้ผู้คนนะคะ สามารถเข้าถึงโนราได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ก็จะมี สอง วัตถุประสงค์ด้วยกันค่ะ หนึ่ง เพื่อศึกษาองค์ประกอบของการแสดงโนราในภาคใต้ค่ะ ได้แก่ เครื่องแต่งกาย เครื่องดนตรี การแสดง และท่ารำ สอง เพื่อศึกษากลวิธีการดัดแปลงโนราในฐานะ Soft Power ค่ะ วิธีดำเนินการวิจัยนะคะ ใช้วิธีการวิจัยเชิงคุณภาพ มีขอบเขตเฉพาะด้านเนื้อหา โดยเน้นการวิเคราะห์ข้อมูลจากเอกสารที่เกี่ยวข้องกับศิลปะการแสดงโนรา และการดัดแปลงองค์ประกอบของโนราค่ะ ซึ่งเป็นทุนทางวัฒนธรรม และสามารถต่อยอดในเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งสามารถเป็น Soft Power ได้ ไม่ได้ครอบคลุมการเก็บข้อมูลภาคสนามนะคะ และเสนอผลงานของการวิจัยแบบพรรณนาวิเคราะห์ค่ะ ผลการดำเนินการวิจัยค่ะ หนึ่ง นะคะ องค์ประกอบของการแสดงโนรา สอง กลวิธีการดัดแปลงโนราในฐานะ Soft Power ค่ะ องค์ประกอบของการแสดงโนรานะคะ ศิลปะการแสดงโนราเนี่ยมีองค์ประกอบสำคัญ ซึ่งถือเป็นทุนทางวัฒนธรรมของการแสดงโนราค่ะ ได้แก่เครื่องแต่งกาย เครื่องดนตรี การแสดง และท่ารำค่ะ ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตนค่ะ หนึ่ง เซิร์ชเป็นเครื่องประดับศีรษะของตัวนายโรง หรือโนราใหญ่ เครื่องลูกปัด จะร้อยด้วยลูกปัดสี ประกอบด้วย สาม ชิ้นที่สำคัญ หนึ่ง บ่า สอง ปิ้งคอ สาม พานอก สาม ปีกนกแอ่น หรือปีกเหน่ง สี่ ซับทรวง ห้า ปีก หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหางหงส์ หก ผ้านุ่ง เจ็ด หน้าเพลา หรือหนับเพลา แปด ผ้าห้อย เก้า หน้าผ้า สิบ กำไลต้นแขนและปลายแขน สิบเอ็ด กำไล สิบสอง เล็บ สิบสาม หน้าพลาน สิบสี่ หน้าทาสี ทับ หรือโทน ทำหน้าที่คุมจังหวะและเป็นตัวนำในการเปลี่ยนจังหวะทำนอง สอง กลอง เป็นกลองทัดขนาดเล็กหนึ่งใบ สาม ปี่ เป็นเครื่องเป่าเพียงชิ้นเดียวของวง นิยมใช้ปี่ใน สี่ โหม่ง หรือฆ้องคู่ ห้า ฉิ่ง เป็นเครื่องตีเสริมแต่งและเน้นจังหวะ หก แตร หรือกรับ สำหรับการแสดงโนรา แบ่งออกเป็นสองรูปแบบ หนึ่ง การแสดงโนราเพื่อความบันเทิง สอง การแสดงโนราเพื่อประกอบพิธีกรรม ท่ารำมี สิบสอง ท่า หนึ่ง ท่าแม่ลาย หรือแม่ลายกนก สอง ท่าผาลา สาม ท่าลงฉาก สี่ ท่าจับระบำ ห้า ท่ากินนอน หรือกินนอนรำ หก ท่าฉากน้อย เจ็ด ท่าราหูจับจันทร์ หรือท่าเขาควาย แปด ท่าบัวแย้ม เก้า ท่าบัวบาน สิบ ท่าบัวคลี่ สิบเอ็ด ท่าบัวตูม สิบสอง ท่าแมงมุมชักใย
กลวิธีการดัดแปลงโนราในฐานะ Soft Power คือการปรับปรุงรูปแบบการนำเสนอ ที่สะท้อนการใช้ทุนวัฒนธรรมและสร้างสรรค์คุณค่าผ่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัย โดยไม่ละทิ้งรากฐานวัฒนธรรมเดิม ผ่านการใช้เทคโนโลยี การสร้างภาพลักษณ์ร่วมสมัย การเผยแพร่ผ่านสื่อ และการบูรณาการกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ประกอบกับการได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติจากองค์การยูเนสโก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าและศักยภาพของโนราในฐานะ Soft Power โดยกลวิธีแรกนะคะจะเป็นการแปรรูปสู่สินค้าเชิงวัฒนธรรมค่ะ เป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ โดยใช้ทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่ค่ะ มาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะคะ พร้อมส่งเสริมภาพลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาติผ่าน Soft Power ด้วยค่ะ โดยอย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องแต่งกายค่ะ ลูกปัดโนรานะคะ พบว่ามีการนำลูกปัดค่ะไปออกแบบเป็นลายเสื้อผ้านะคะ เครื่องประดับ หมอนอิง กระเป๋า แล้วก็โคมไฟค่ะ เช่นแบรนด์โนรานะคะ ได้สร้างสรรค์เครื่องประดับโดยใช้ลูกปัดจากโนรานะคะ ให้กับมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนะคะ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ในชุดสยามหัตถศิลป์นะคะ ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งในการอนุรักษ์แล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรมไทยในบริบทที่ร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ และเซิร์ชนะคะ เป็นเครื่องสวมศีรษะของโนราค่ะ มีรูปทรงที่สง่าศักดิ์สิทธิ์และน่าศรัทธานะคะ พบว่ามีการนำเซิร์ชนะคะมาดัดแปลงเป็นโคมไฟค่ะ อย่างเช่นงานวิจัยของสิริรัมพาจุนนวลนะคะ ซึ่งเป็นการใช้รูปทรงของเซิร์ชค่ะ มาดัดแปลงเป็นโคมไฟนะคะทำเป็นลักษณะโคมไฟห้อยเพดานค่ะ เพราะเซิร์ชนะคะเป็นของสูงส่งเลยไม่ขัดแย้งกับความเชื่อความศรัทธาค่ะ และการจัดวางโคมไฟนะคะ ก็จะจัดเป็นเล็กกลางใหญ่นะคะ เพื่อให้ความรู้สึกอบอุ่นตามวิถีของชาวใต้ค่ะ และท่ารำนะคะ โดยท่ารำโนราเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ พบว่าได้มีการนำท่ารำโนรานะคะมาดัดแปลงเป็นเสื้อผ้าค่ะ อย่างเช่นในแบรนด์ Cortier Official นะคะ ได้สร้างสรรค์เสื้อผ้านะคะ โดยใช้ท่ารำโนรา สิบสอง ท่าครูค่ะ มาถ่ายทอดลงบนผ้าปาเต๊ะนะคะ และผสานเทคนิคเขียนเทียนนะคะ กับลวดลายแม่บทการร่ายรำอย่างประณีต สะท้อนถึงความสง่างามของท่ารำโนรานะคะ ในรูปแบบแฟชั่นร่วมสมัยได้อย่างลงตัวด้วยค่ะ และยังเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยนะคะผ่านการออกแบบที่สวยงามด้วยค่ะ ในส่วนของลักษณะตัวละครนะคะ โนราจะมีลักษณะตัวละครที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ พบว่ามีการดัดแปลงลักษณะตัวละครโนรานะคะ ให้เป็นสติกเกอร์ลายค่ะ อย่างเช่นโนรา South Girl นะคะ หรือว่ามโนราพานบุญนะคะ Southern Heritage นะคะ และ Little มโนราค่ะ ซึ่งเป็นความคิดสร้างสรรค์นะคะ ที่ผสมผสานความงามของศิลปะโนรานะคะ เข้ากับเทคโนโลยี ช่วยให้โนรานะคะสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ผ่านการออกแบบตัวละครที่สวมชุดโนราในลักษณะต่างๆนะคะ ยิ่งเพิ่มความน่าสนใจให้กับการสื่อสารออนไลน์และเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเผยแพร่อนุรักษ์และส่งต่อเอกลักษณ์ของโนราให้แพร่หลายไปในวงกว้างด้วยค่ะ ในส่วนของท่ารำนะคะ จะเป็นการประยุกต์ท่ารำโนราสู่กิจกรรมออกกำลังกายค่ะ เช่นท่าราหูจับจันทร์นะคะ ซึ่งท่านี้นะคะจะใช้ในการออกกำลังกายต้นแขนค่ะ และยังสามารถใช้เป็นชื่อชุดท่าออกกำลังกายด้วยนะคะ โดยชื่อว่าโนรา Moon Stretch ค่ะ ยืดกายสไตล์ราหูจับจันทร์นะคะ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดทุนทางวัฒนธรรมค่ะ โดยการนำท่ารำโนรานะคะ มาใช้ในกิจกรรมการออกกำลังกายค่ะทำให้คนรุ่นใหม่นะคะ มีโอกาสเรียนรู้สนุกเข้าใจวัฒนธรรมแบบสมัยใหม่ค่ะ และยังสามารถสร้างคลิปออกกำลังกายใน YouTube นะคะ หรือว่า TikTok เพื่อต่อยอดสู่การสร้างรายได้ในเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้อีกด้วยค่ะ การสร้างกิจกรรมร่วมสมัยนะคะ สอดคล้องกับแนวคิดทุนทางวัฒนธรรมค่ะ และเป็นแนวทางสำคัญนะคะ ในการต่อชีวิตวัฒนธรรม ให้ยังคงอยู่ในบริบทสมัยใหม่ค่ะ โดยเชื่อมโยงกับความสนใจของคนรุ่นใหม่นะคะ และเป็นแนวโน้มของสังคมภายใต้กรอบของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยค่ะ การสื่อสารผ่านดิจิทัลนะคะ โนราเนี่ยเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้นะคะ ที่สะท้อนอัตลักษณ์และภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นทุนทางวัฒนธรรมนะคะ และการนำเสนอโนราผ่านสื่อดิจิทัลนะคะ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ จึงเป็นแนวทางสำคัญค่ะ ในการส่งเสริมโนราในฐานะ Soft Power นะคะ ผ่านการบอกเล่ารูปแบบใหม่ค่ะ การสื่อสารผ่านดิจิทัลอย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องแต่งกายค่ะ เป็นการใช้บุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะ มาทำคลิปประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโนราค่ะ และสวมชุดที่สร้างสรรค์โดยการแสดงโนรานะคะ อย่างเช่นเสื้อผ้าจากแบรนด์ Cloutier Official นะคะ ผ่านสื่อออนไลน์ค่ะ โดยเปิดช่องทางการสั่งซื้อและจัดจำหน่ายค่ะ และการแสดงนะคะจะเปิดโอกาสให้นักแสดงค่ะ ได้แสดงในสถานที่ร่วมสมัยนะคะ เช่นห้างสรรพสินค้านะคะ ทะเล หรือบนเวทีการแสดงค่ะ โดยถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อดิจิทัลค่ะ และในส่วนของท่ารำนะคะ จะมีการพัฒนาเกมนะคะ แนวแฟนตาซีค่ะ โดยใช้ท่ารำโนรานะคะ เป็นท่าไม้ตายของเกมนั้นๆค่ะ และมีการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะ ในรูปแบบออนไลน์ค่ะ ที่ให้ผู้ที่สนใจนะคะ ได้มาเรียนรู้ในการรำโนราเบื้องต้นค่ะ ผ่านระบบออนไลน์ค่ะ และเรื่องราวของโนรานะคะ ก็ได้นำมาดัดแปลงให้เป็นภาพยนตร์ด้วยค่ะ และยังมีการดัดแปลงเป็นเพลงโนราอีกด้วยค่ะ และพิธีกรรมที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือพิธีกรรมเหมยนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นข้อตกลงนะคะ หรือว่าพันธสัญญานะคะที่บุคคลเนี่ยให้ไว้กับสิ่งลี้ลับค่ะ ซึ่งการดัดแปลงนี้นะคะให้เป็นภาพยนตร์เหมยนะคะ จะต้องคำนึงถึงการรักษาแก่นแท้ของวัฒนธรรมนะคะ ควบคู่ไปกับการนำเสนอนะคะ ในรูปแบบที่เข้าถึงง่ายนะคะ ร่วมสมัยค่ะ เพื่อดึงดูดผู้ชมในวงกว้างค่ะ โนราในยุคดิจิทัลนี้นะคะไม่เพียงแต่เป็น Soft Power ค่ะที่สร้างความน่าสนใจให้กับวัฒนธรรมไทยเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นการนำทุนวัฒนธรรมนะคะมาต่อยอดผ่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยค่ะ โดยอาศัยเทคโนโลยีนะคะและสื่อใหม่ค่ะเป็นเครื่องมือค่ะ อีกทั้งยังสร้างทั้งคุณค่าทางวัฒนธรรมนะคะและมูลค่าทางเศรษฐกิจไปพร้อมกันด้วยค่ะ อภิปรายผลการวิจัยนะคะหนึ่งนะคะศึกษาองค์ประกอบของการแสดงโนราภาคใต้นะคะ ซึ่งถือเป็นทุนทางวัฒนธรรมค่ะ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์ท้องถิ่นนะคะ และมีคุณค่าทางวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งเป็นแบบแผนนะคะ และจารีตที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะสองนะคะศึกษากลวิธีการดัดแปลงโนราในฐานะ Soft Power ค่ะ การนำโนรามาปรับใช้ในบริบทใหม่นะคะ สามารถดัดแปลงได้หลากหลายวิธีค่ะ โดยการกระทำเหล่านี้นะคะ สอดคล้องกับแนวคิด Soft Power ค่ะ ที่เน้นการใช้วัฒนธรรมในการสร้างแรงดึงดูดนะคะ ผ่านรูปแบบที่เข้าถึงง่ายในบริบทสากลนะคะ และสามารถอยู่ร่วมกับสังคมปัจจุบันได้โดยไม่สูญเสียเอกลักษณ์ดั้งเดิมค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะหนึ่งนะคะพบว่าการแสดงโนราค่ะมีองค์ประกอบที่เป็นทุนทางวัฒนธรรมค่ะมีความโดดเด่นเฉพาะตัวนะคะทั้งในด้านรูปแบบพิธีกรรมและสุนทรียภาพนะคะซึ่งควรค่าแก่การรักษาอัตลักษณ์ของวัฒนธรรมท้องถิ่นไว้นะคะเนื่องจากสะท้อนค่านิยมนะคะความเชื่อของผู้คนในภาคใต้นะคะที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนานค่ะสองนะคะพบว่าโนรานะคะมีความหลากหลายด้านองค์ประกอบค่ะซึ่งมีความลึกซึ้งและทรงคุณค่านะคะในฐานะทุนทางวัฒนธรรมค่ะที่สามารถนำไปพัฒนาเชิงเศรษฐกิจได้นะคะโดยดัดแปลงโนรานะคะให้กลายเป็น Soft Power ค่ะผ่านการนำเสนอนะคะในรูปแบบวัฒนธรรมร่วมสมัยนะคะได้อย่างสร้างสรรค์เช่นการแปรรูปเครื่องแต่งกายนะคะเป็นสินค้าเชิงวัฒนธรรม การสร้างกิจกรรมร่วมสมัยนะคะ และการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านสื่อดิจิทัลค่ะ ซึ่งช่วยให้โนรานะคะ สามารถเข้าถึงคนรุ่นใหม่ และเผยแพร่วัฒนธรรมไทยในระดับสากลได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ ขอจบการนำเสนอโนราในฐานะ Soft Power ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ